สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูต้นกล้าแตงโมของเรานะครับ ที่เราจะ ปลูกรุ่นที่สองนะครับ รุ่นแรกเราก็ปลูกไปแล้วนะครับ รุ่นแรกทางนู้นนะครับ เราปลูกไปทางนู้นแล้วนะครับ ปลูกไปแล้วนะครับ ต้นโตแล้วนะครับ ตัดยอดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็รุ่นที่สองกำลังจะเพาะต่อกันนะครับ นะครับต้นกล้าของเรานี่ก็ได้สิบกว่าวันแล้วนะครับ สามสิบสี่วันแล้วนะครับ ก็ใกล้จะถึง เวลาปลูกแล้วครับ ตามจริงขนาดนี้ก็พอปลูกแล้วนะครับ นี่นะครับ พอปลูกแล้วนะครับ ต้นไหนก็ต้นใหญ่งะต้นนี้ที่ อ่า ต้นใหญ่มันก็งามนะครับตอนที่ งามงามก่อนก็จะต้นใหญ่นะครับ นะครับ ที่งามแล้วก็ต้นโตแล้วนะครับ ต้นไหนที่ตัวที่ตัวตัวที่ต้นใหญ่นี้ที่เราปลูกเหลือหมดแล้วนะครับ เราปลูกไม่หมดนะครับ ปีนี้ฝนตก ก็ช่วงที่เราจะปลูกนี่ฝนตกบ่อยครั้งนะครับ ก็เลยทำแปลงไม่ค่อยทันนะครับ เราก็เลย เสียเวลาในการปลูกนะครับ ปกติเราก็ต้องปลูกแล้วนะครับ เพราะว่าทำร่องไม่ได้นะครับ เพราะ ต้องรอให้ฝนมันหยุดก่อนนะครับ อันนี้ก็หมดพายุเข้าแล้วนะครับ หมดพายุเข้าแล้วนะครับ ไอ้ ตรงตรงนู้นนะครับ ที่เราไถไว้ตรงนู้นนะครับ เราก็จะ จากการไถวันนี้นะครับ จะไถให้รถใหญ่เข้ามาไถให้นะครับ แล้วก็จะเอารถเล็กขึ้นร่องเอานะครับ เรารอเอารถเล็กขึ้นร่องนะครับ ให้เขารถใหญ่เข้ามาไถก่อนนะครับ ต้นกล้าของเราก็งามจริงครับ งามจริงเลยนะครับ สายน้ำไอ้ท่อเมน เพื่อเราจะเอามาติดตั้งสายน้ำหยดนะครับ แล้วก็ลากมาแล้วนะครับ เราจะใช้ท่อ พี อี นะครับ นะครับ ท่อ พี อี นะครับ เราเจาะเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เรายังไม่ได้ใส่วาล์วนะครับ นี่ครับ ท่อตัวนี้นะครับ ท่อเมน ที่ยาวไปนู้นนะครับ ยาวไปนู้นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็จะเอามาใส่ฝั่งทางนี้นะครับ มาใส่ฝั่งทางนี้นะครับ แต่รอให้รถมาไถก่อนนะครับ เราถึงจะเอาเอาท่อนี้ลงมานะครับ ไอ้ท่อตัวนี้เป็นท่อ พี วี ซี นะครับ อันนี้ที่ใส่ฝั่งทางทางนี้นะครับ แต่ส่วนท่อ พี อี ก็จะใส่ฝั่งทางนี้นะครับ นู่นนะครับ แตงโมของเราก็ปลูกแล้วทางนู้นนะครับ ไปดูแตงโมของเรานะครับ ที่เราปลูก ปลูกไป ก่อนหน้านี้นะครับ รุ่นรุ่นรุ่นแรกนะครับ ที่เราปลูกอยู่นะครับ <coughs> ฝั่งทางนี้เราจะปลูกรุ่นที่สองที่เราเห็นต้นกล้าเมื่อกี้นะครับ เราจะปลูกฝั่งทางนี้นะครับ ท่อ พี อี ดูนะครับก็ ดีนะครับดีดี ดีผมว่าน่าจะดีกว่า ท่อ พี วี ซี นะครับ ท่อ พี อี เพราะว่าท่อ พี อี นี่มันจะไม่ต้องไป ต่อ ท่อนะครับเพราะว่า มันเป็นท่อนนึงก็ห้าสิบเมตรนะครับมันก็ไม่ มันน้ำเวลาเราเปิดน้ำมันก็จะไม่หกจะไม่ไหลหนีนะครับ เห็นครับเราเจาะไว้แล้วนะครับตรงนี้ เราเจาะไว้แล้วแต่เรายังไม่ได้ใส่วาล์วนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราไปดูแตงโมกัน ฝนตกบ่อยครั้งนะครับหญ้าก็ขึ้นเยอะนะครับ หญ้าขึ้นเยอะมากเลย จะสู้หญ้าไหวไหมเนาะปีนี้นะครับ แต่เขาก็ว่าแล้งไปแล้วนะครับ แล้งไปแล้วครับ เดี๋ยวไปดูตรงนี้นะครับอันนี้ตรงนี้ที่เราไม่ได้ปลูกนะครับเพราะว่าตรงนี้น้ำมันท่วมขังนะครับ เราเลยไม่ปลูกเรามาปลูก ขึ้นมาปลูกข้างบนนี้เลยนะครับ ปลูกหน้าฝนก็ดีอย่างหนึ่งนะครับเราไม่ต้องไปเปลือง น้ำนะครับเราไม่ต้อง ไปลดก็ได้ครับ ถ้าฝนตกอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่เราเพิ่งตัดได้ยอดได้สองสามวันนะครับตรงนี้ สองสามวันแล้วนะครับ ตรงนี้ ส่วนฝั่งทั้ง นู่นนะครับก็ตัดยอดได้ ประมาณสี่วัน ทางนี้ประมาณสองวันหรือสามวันประมาณนั้นนะครับ แตงโม ยอดเขากำลังจะออกเลยนะครับเห็นไหมครับ ยอดเขากำลังออกขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะครับรุ่นที่สองของเรานะครับ รุ่นที่สองของเราก็งามอยู่นะครับ หญ้าก็ไม่ค่อยมีนะครับแต่ตรงไหนที่ตรงนี้หญ้าไม่ค่อยมีแต่มีหญ้าทางนู้นนะครับ เยอะมากเลยทางฝั่งทางนู้นนะครับ ตรงไหนที่มันตัดยอดก่อนนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ที่ผม ตัดยอดนานแล้วนะครับตรงนี้ที่คือช่วงนั้นรถ มันเหยียบยอดมันนะครับตรงนี้ นี่ครับตรงนี้ก็ ยอดเขาก็จะเลื้อยออกมาอย่างยาวแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แต่เมื่อเช้าผมมาพ่นยาเมื่อเช้าพ่นฮอร์โมนพ่น ยานะครับ เพื่อหนอนมาลงครับมีหนอนลงนะครับ ฤดูนี้นะครับก็พูดถึงก็ศัตรูไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ พวกแมงพวกอะไรก็ไม่ค่อยจับเพลี้ยไฟไรแดงก็ไม่ค่อยมีนะครับช่วงนี้นะครับ แต่รอดูจะมีช่วงแล้งนะครับมันก็จะจับมาจับนะครับช่วงนี้ฝนตกแต่แตงโมก็งามดีนะครับ จะงามเร็วนะครับช่วงฝน ก็จะ ไม่ค่อยเปลืองยาเท่าไหร่นะครับ เรามาดูฝั่งทางนี้บ้างนะครับ ปลูกฤดูฝนนะครับ ก็ต้องยกร่องขึ้นสูงๆนะครับ อันนี้เราจะไถขึ้นอีกนะครับ เห็นหญ้าตรงนี้นะครับ เราก็จะไถปัดขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ ฝั่งทางนี้ด้วย ฝั่งทางนี้ด้วยนะครับ อย่างละรอบสองรอบ ฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ด้วย แล้วก็ขึ้นฝั่งทางนี้นะครับ ให้มันเหลืออยู่ร่องกลางเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เรายังรอปลูก เรารอปลูกแตงโมอ่ะ รุ่นฝั่งทางนี้ก่อนนะครับ รุ่นฝั่งทางนู้นนะครับ เราถึงจะมาไถตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องเร่งทำแปลงให้ทันนะครับ เพราะต้นแตงต้นกล้าเขาโตแล้วนะครับ ครับต้นไหนก็ยาวเร็วนะครับเห็นไหมครับ แค่ตัดยอดไม่กี่วันเองนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ฝนตกนะครับบางทีทำให้ดินแน่นแตงโมก็ไม่อยากจะงามนะครับ ฉีดฮอร์โมนก็ไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับนี่ เพิ่งตั้งแต่ปลูกมาเพิ่งฉีดได้ สองครั้งเองครับนี่ แต่ปลูกมานะครับฉีดสองครั้งฉีดต้นกล้าหนึ่งครั้ง แล้วก็ มาฉีดตอนที่เราปลูกนี่เพิ่งฉีดวันนี้ครั้งแรกนะครับ เพิ่งฉีดครั้งแรก เราใช้ฮอร์โมนกับยาแค่นี้เองนะครับไม่ได้เยอะนะครับ งั้นก็ติดตามแปลงของเรานะครับ ว่า ปลูกแตงโมฤดูฝนจะได้กินไหมนะครับ ก่อนทำนานะครับ เราจะปลูกแตงโมก่อนทำนานะครับเราดูก่อนนะครับ ถ้าเราทำนาทันเราก็ทำนะครับ ถ้าทำไม่ทันเราก็ปล่อยล้างนะครับ ไว้รอปลูกแตงโม ในช่วง ปลายฝนนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ